เรื่องมีอยู่ว่า
พีพีนี่เขาแบบ คิดว่าเขาน่าจะมีงานแสดงใช่ไหมปีหน้าเขาก็แบบเตรียมตรงเตรียมตัวนะมัน
เราจะยอมมาเล่นด้วยเขาจะยอมมาเล่นด้วยเหรอพี่
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบ mega star
อยู่ที่ฮอลล์ครับผม
อยู่ที่ฮอครับเขาจะเขาจะมีเวลาให้พี่หรือเปล่า
อ่า
คืออิมแพคใช่ไหมมันต้องใหญ่ขนาดนั้น
อาจจะเป็นเอออุ๊ย อุ๊ย เราจะปิดสยามประเทศ
มันเป็นภาพใหม่ของพีพีดีนะเพลงนี้รู้สึกว่าเขาได้ได้มาทำอะไรที่แบบ ผมมันรู้สึกว่ามันเหมาะกับเขาเวลา
แล้วพระเอก เอ็ม วี คือคนนี้ไหมพระเอก
อะไรนะครับ
เอ็ม วี คือคนนี้ไหม
เขาเป็น A-list เอเชีย
ไปไหนก็ได้ เปลี่ยนตำแหน่งอีก
เปลี่ยนแล้ว นี่คือ A-list ของเอเชียพี่ เขาจะมาเล่นให้หนูเหรอ
เออ
เลิกแล้วคนเสียน้ำตาอะไรพี่ มันหมดยุคไปแล้ว New Year New Me
อ่า โดนตัวไม่ได้แล้วฮะเดี๋ยวนี้เขาเป็น World Mega Star ไปแล้ว
Don't touch my hair คนไทยพูดไปเรื่อย ก็อย่างที่บอกไปเหมือนเดิมว่าแบบอยากให้ทุกคน happy มากกว่าครับผมก็แบบบางทีก็พูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณครับขอบคุณมากกว่าที่แบบเหมือนเหมือนเราแบบ ในความพูดไปเรื่อยของเราคนก็ยังแบบว่าให้ความเอ็นดูอะไรอย่างงี้ให้แบบว่า เหมือนเราก็ได้ส่งความสุขให้แบบพี่ๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อยแล้ว
อืม เพราะว่าตอนนี้
เปลี่ยนแล้ว New Year New Me
ไงพูดไปเรื่อยอ่ะ เนี่ยคือพูดไปเรื่อยว่าปีหน้าจะไม่พูดไปเรื่อย เนี่ยพูดไปเรื่อยอยู่เนี่ยใช่
ด้วยแบบจะเป็น New Year New Me แล้ว
อ่า
ปีหน้าพี่จะมาในมาดแบบสุขุม
อ่า
รู้ไหมว่าปีหน้ามันคือเดือนหน้าแล้วนะ
ยังไงยังไงยังไง
พูดในเชิงวิชาวิชาการเท่านั้นนะครับนี่
อืม